สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือน สี่ หกสาม นะคะ เป็นไงบ้างคะ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ รับทรัพย์กันไหมคะ น่าจะปังกันอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ หุ้นรัสเซียนะคะ แตก หนึ่งสองสองหนึ่ง เลยเนาะ เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าดาวโจนส์ก็เกือบไปเนาะ เมื่อวาน หกศูนย์ เป็น เก้าศูนย์ นะคะ ยังไงใครได้ตัวเด่นนะคะ อาจจะได้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามนะคะ เดี๋ยวนาคาพารวยจะลงให้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูหุ้นเช้าก่อนเนาะ ต่อไปเป็นหุ้นไต้หวันนะคะ หุ้นไต้หวันนะคะ ขอย้อนนิดนึงเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบสาม เดือน สี่ หกสาม นะคะ อันนี้มีเฮนะคะ ทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีนะคะ แตกระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะ ถ้าใครตามก็อาจจะได้นะคะ เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ เมื่อวานหุ้นไต้หวันนะคะ ผลออกนะคะ เมื่อวาน เก้าสองสอง กับ สามเก้า นะคะ ตรงนี้ใครตามเบิ้ลได้แน่นอนนะคะ สองสอง นะคะ ส่วนใครนะคะ ตามสามก็ถ้าไล่ก็ได้นะคะ สามเก้า นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ก็คือผลตรงนี้นะคะ เข้าทั้งเด่นนะคะ ทั้งสอง ทั้งสามเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ ผลเมื่อวานเนาะ เจ็ดหกสอง กับ ศูนย์เก้า นะคะ เมื่อวานนี้ ออกตัวกันนะคะ เมื่อวานนี้ หกสอง สองหก นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลับเลย อย่าลืมนะคะ ที่นะคะ ให้ดูเจาะเน้นตัวกัน สาม ตัวตรงแนวเลขไล่ ถ้าใครตามก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หกสอง นะคะ แถมได้ตัวเด่นนะคะด้วยเนาะ ได้สองเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ใคร ใครที่ขี้เกียจคิดเมื่อวานนี้ ถ้าตามก็ได้กระจุยเลยนะคะ ตรงนี้เลขไม่กี่ตัวนะคะ ทั้ง อ่า หกสอง แล้วก็สองสองเบิ้ลเนาะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูวันนี้เลยนะคะ วันที่ สิบสี่ เดือนสี่นะคะ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ สักครู่นะคะ เห็นชัดกันไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาสีขีดให้แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้ชัดๆเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ หุ้นไต้หวันเช้านะคะ เด่นเจาะได้ สาม สี่ ห้า นะคะ เจาะเน้น สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า นะคะ อย่าลืมดูตัวกัน สาม ตัวตรงแนวเลขไล่ระวังเบิ้ลนะคะ ตรงนี้จะพูดย้ำให้เพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่ลืมเนาะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ สาม สี่ ห้า เหมือนกันเลยนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า อย่าลืมตัวกัน อย่าลืม สาม ตัวตรง อย่าลืมดูแนวเลขไล่นะคะ ต่อไป นะคะ ดูเลขเด่นรวมมิตรสองรัฐนะคะ ตรงนี้ใครจะตามตรงนี้ก็ได้หรือตามเด่นแต่ละรัฐก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เด่นสาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้านะคะ อย่าลืมดูตัวกันสามตัวตรงระวังเบิ้ลนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ช่วงเช้ารับทรัพย์กันปังๆนะคะ ยังไงก็กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเราลงคลิปดีๆ เพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ปังๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ